ตัวบลัชออนค่ะ นี่ เปิดออกมาจะมี2สีแบบนี้ เป็นเนื้อครีมแล้วก็เนื้อกำมะหยี่นะคะ เราจะใช้ตัวสีแดงก่อน นี่ ทับลงไป ตัวที่เป็นสีแดง จะเป็นเนื้อครีมนะคะ เพื่อให้ตัวเนื้อกำมะหยี่เนี่ยเขาติดทน <coughs> ใครจะใช้สีเดียวก็ได้ แต่แนะนำให้ใช้2สี นี่เป็นสีออกพีชส้มๆนะคะ นี่ ใช้2สีนะคะ บอกเลยว่าจึ้งมาก แล้วที่สำคัญนะ กันน้ำกันเหงื่อด้วยนะคะ นี่ โอ้โห บอกเลยว่าดีมาก นี่นะคะ